สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch หลังจากที่ นุชเพิ่งจะพาเพื่อนๆ เดินดูทางเดินกลับบ้านช่วง ฤดูใบไม้ร่วงไปแค่ประมาณ นุชว่าไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ กลับกลายเป็นว่า นุชจะพาเพื่อนๆมาดูทางเดินกลับบ้าน ช่วงฤดูหนาวแทน เพราะว่าหิมะตกลงมาแค่ คืนเดียวเองนะคะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อเช้าตอนที่ นุชเดินไปขึ้นรถไฟนี่ก็ลำบากมากๆเลย เพราะว่า ตรงบริเวณทางเดินที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย เมื่อเช้า เขาไม่ได้มาทำให้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ ดูความสูงของ หิมะนะคะเนี่ย ว่ามันลึกมากๆ จะถามว่าแล้วนุชเดินไปขึ้นรถไฟยังไง ก็คือ นุชก็กระโดดข้ามหิมะ ที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะคะ แล้วก็ ลงไปที่ถนนข้างล่างเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ แล้วนุชก็วิ่งไปขึ้นรถไฟ เพราะว่าถ้าขืนเดินบนหิมะอย่างนี้ สงสัยว่า คงจะจมไปครึ่งหน้าแข้งนะคะ มันลึกมากๆ เดี๋ยว นุชจะให้ดูไปพร้อมๆกัน จนกว่า จะเดินถึงบ้านเลยก็แล้วกันนะคะ นี่โชคดีว่า เขามาทำทางเดินให้แล้ว เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ เหมือนกับ พนักงานเทศบาลอะไรแบบนี้ เขาจะมาทำให้ สามารถเดินได้ แต่ว่าถ้าตกลงมาเพิ่ม ก็จะเดินไม่ได้นะคะ ต้องรอ จนกว่า เขาจะมาทำให้เป็นทางแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ก็ตกทั้งวันเลยค่ะ ช่วงนี้นุชอาจจะมีคลิป หิมะให้ดูเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาว อ้าว ดูซิ ข้างหน้ามี ต้นไม้ล้มลงมา แล้วเราจะเดินไปยังไง ด้านนี้เดินได้เปล่าไม่รู้ หรือว่าเราจะเดินตามเขาไปดี เพราะว่าถ้านุชเดินแยกซ้ายไปฝั่งโน้นนะคะ มันก็ จะไม่เป็นทางเดียวกับ ที่นุชพาเดินช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เอาเป็นว่าเราเดินทางนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวให้น้องเขาเดินสวนมาก่อน โอ้ไม่ใช่น้องสิ ดูแล้วน่าจะอายุมากกว่านุชนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนุชจะพา เพื่อนๆทุกคนผจญภัยไปด้วยกัน เดี๋ยวเราก็จะต้อง ก้มลอด กิ่งไม้อันนี้ไปนะคะ โอ้โห โห ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ ที่ล้มเนี่ยมีหลายต้นเลย ไม่รู้ว่าตรงนั้น จะผ่านไปยังไง เดี๋ยวเราดูตัวอย่างคนที่เขาเดินมา อ๋อ เขาเดินลอด ใต้นั้น เดี๋ยวเราต้องเดินลอดบ้าง อุ้ย ลื่น คือมันลื่นนะคะ เราจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห นี่มัน ยิ่งกว่า อะไรเนี่ย อะไรนะ ที่นุชเคยดู ที่เขาเรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์ โอ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ตรงนี้มันเป็นที่สูงค่ะ เราต้องค่อยๆไต่ลงไปก่อน นี่นะคะ จะเห็นว่าบริเวณนี้จะมีกิ่งไม้ที่ หักลงมาเยอะมากๆ แล้วก็ อาจจะมีบางคนที่เขา ยกหลบออกไปแล้ว อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ยังมี กิ่งไม้ยื่นออกมา เยอะแยะเลย ตอนนี้ หมายถึงช่วงนี้ที่สวีเดนเวลามีหิมะเยอะๆแบบนี้ จะลำบากมากๆนะคะ เพราะว่ารถเมล์ก็วิ่งไม่ได้ รถไฟก็จะมีปัญหา คือ มีปัญหา กันแทบจะทุกหัวระแหง เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะหนาวแต่ว่า วิวทิวทัศน์ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวนุชพาเดินยาวจน สุดเส้นทางนี้เลยก็แล้วกันเนาะ เมื่อเช้านุชไม่ได้มาเส้นนี้นะคะ วิ่งออกไปเส้นถนนใหญ่เพราะว่า จากที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือ นุชเดิน ตรงบริเวณที่รถวิ่งเลยค่ะ เพราะว่าถ้านุชมาเส้นนี้ ก็ ไม่น่าจะรอดนะคะ เส้นนี้ถ้าหิมะไม่ตกลงมาเพิ่ม ก็ คงจะเดินไปขึ้นรถไฟได้พรุ่งนี้ แต่ถ้าตกลงมาเพิ่ม นุชก็ต้อง ไปเดิน เส้นที่ถนนวิ่งเหมือนเมื่อเช้านะคะ จำได้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็น ทางแยก ที่นุชบอกว่า ตรงนี้จะ เดินแยกไปขึ้นรถไฟได้ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านี้จะจำได้นะคะ ที่นุชบอกว่า จะมีทางแยกหลายทางที่เราสามารถ เดินไปขึ้นรถไฟได้ แต่ว่านุชเดินทางนี้เพราะว่าเป็นทางเรียบ เดินกันต่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยว ดอกไม้จะมีมาลงให้ดู เรื่อยๆ เพราะว่าดอกไม้ช่วงซัมเมอร์ก็ยังไม่หมดค่ะ พอดีอยากให้ดู หน้าหนาวก่อน ก็เลยเอา หิมะ มาลงแทรกไว้ ขั้นกลางก่อน ตอนนี้รู้สึกว่ามือเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยว จะใส่ทีละมือได้ไหม ก็ไม่อยากจะกดปิดนะคะ อยากจะให้เดินทีเดียวยาวเลย นี่ก็ เกือบ9 นาทีแล้วนะคะ ที่นุชเห็นอยู่ตอนนี้ กล้องอาจจะไหวๆนิดนึงเพราะว่า พื้นมันไม่เรียบนะคะ มันจะมีสูงมีต่ำ โอ้โห ยิ่งมาถึงโซนนี้ ดูด้านข้างสองข้างทางนะคะ หิมะสูงมากๆเลย อย่างนี้จะให้ มาเดินโดยที่เขาไม่ได้ทำทางสงสัยจะ ยากอยู่ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ที่ กิ่งหักลงมา อันนี้นุชว่าถ้า โอ้โห ดูกิ่งนี้นะคะ ถ้าหักใส่หัวนี่รับรองมีสลบ ดูกิ่งใหญ่มากๆเลย เดินกันต่อค่ะ จากสถานีรถไฟกว่าจะถึงอพาร์ตเมนต์ที่นุชอยู่นี่ก็ใช้เวลา 10 กว่านาทีได้นะคะ ตอนนี้ยังพอเดินได้นะคะ ถ้าเกิดว่า อุณหภูมิเพิ่มขึ้นแล้ว หิมะมันจะ เริ่ม กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ทีนี้จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่ามันจะ ลื่นค่ะ เหมือนเราเดินอยู่บน น้ำแข็ง ที่เขาเล่นไอซ์สเก็ตแบบนั้นเลย มันจะเป็นแบบลื่นๆเรียบๆ ทีนี้ถ้าใครใส่ รองเท้าไม่ดีก็ ลื่นหกล้มกันมานักต่อนักแล้ว นุชก็เคยลื่นนะคะ ประจำ แต่พอดีไม่มีคนเห็น คราวก่อนถือ ขวดย้ำยาแก้ไอไปด้วย พอลื่นหกล้มที ขวดยาแก้ไอแตกเลยค่ะ ไม่ได้กินเลย ขนาดว่าเพิ่งซื้อใหม่ นี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไป เข้าบ้าน ตรงนี้ไม่มี เจ้าหน้าที่มาทำทางให้ แต่ว่าตรงบริเวณนี้ จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ยัง พอเดินได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้นิดนึง อันนี้เดิมเป็นเก้าอี้นั่ง แล้วก็มีโต๊ะ ตอนนี้มองแทบไม่เห็นแล้วว่า เดิมเป็นอะไรนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นุชก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ที่นุชอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจ นุชจะพามาดูอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Hej då.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy.